เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ยังไง ให้คนเริ่มที่จะสามารถจดจำเราได้ และไม่หมดไฟระหว่างทาง คลิปนี้แทนเลยจะขอสรุปแนวทางในการทำงานจากพี่ๆ Creators ชื่อดังทั้ง สาม ช่องนะครับ ซึ่ง สาม คนนี้ก็คือหนึ่งเลยก็คือพี่องุ่นนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยพี่แอมการตลาดการเตลิดนะครับ แล้วก็พี่ฟ้าใสนะครับ หรือโค้ชฟ้าใสนั่นเองแทนขอเริ่มต้นจากพี่องุ่นก่อนนะครับ พี่องุ่นเนี่ยถ้าใครยังไม่รู้จักเนี่ยพี่องุ่นเนี่ยคือมีชื่อเสียงแล้วก็ดังมากใน TikTok นะครับ พี่องุ่นเนี่ยเขาก็สามารถสร้างยอดขายสร้างรายได้นะครับจาก TikTok Shop เนี่ยไปเยอะมากเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆนะครับบังเอิญแทนก็ได้มีโอกาสไปฟังในไลฟ์สดของพี่องุ่นนะครับ เรื่องของการแบบ วางใจแล้วกัน วางใจในพลังงานแล้วก็จักรวาลอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะออกมา ได้ดี คือไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงอ่ะขอให้ตอนที่กดโพสต์เข้าไปอ่ะใจเราต้องนิ่งๆเนี่ยแล้วก็ต้อง รู้สึกมั่นใจที่จะกดโพสต์อะครับแล้วก็ต้องภูมิใจในคอนเทนต์ของเราด้วย และสิ่งที่เหลือที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นยอดวิวหรือยอดไลค์หรือว่าคอมเมนต์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เราไม่สามารถบีบบังคับให้ใครมาคอมเมนต์ในทางที่ดีทั้งหมดได้ หรือว่ามากดไลค์เราทั้งหมดได้ มันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะ แต่สิ่งที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยก็ปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้นมันควบคุมไม่ได้ถูกไหมทุกคน แง่คิดที่สองนะครับที่ได้จากพี่องุ่นเนี่ยก็คือเรื่องของการมี mentor นะครับทุกคน เหมือนกับว่าตอนที่แทนฟังในไลฟ์สดเนี่ยก็จับใจความได้ประมาณว่าพี่องุ่นเนี่ยเขาแนะนำให้เรามี mentor สักคนนะครับ คือ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าไลฟ์โค้ชเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี จากภาพลักษณ์แล้วก็แบบ past experience ของหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอะอยากให้มองว่าการมี mentor ที่เขาเคยเดินนำหน้าเราไปก่อนก้าวหนึ่งเนี่ยมันช่วยย่อเวลาที่เราจะต้องไปแบบเผชิญเองอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าพอเรามีที่ปรึกษาเราก็กล้าทำกล้าลงมือมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแง่คิดที่สองจากพี่องุ่นเนี่ยแทนก็มองว่าเป็นการมี mentor ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันครับ มาต่อที่คนที่สองนะครับก็คือคนนี้พี่แอมหลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าช่องเขาดังมากเป็นการตลาดการเตลิดนะครับพี่แอมนี่คือแบบทำโซเชียลมีเดียมาตั้งแต่รุ่นแรกเลยไม่ว่าจะเป็นเพจโกดังหนังนะครับแล้วก็ Living Pop ที่เป็นเพจอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นคนที่แบบดังมากมีชื่อเสียงมากในวงการโฆษณานะครับเรื่องของพี่แอมที่แทนจับใจความได้เนี่ยที่พี่แอมย้ำพูดตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องของการสร้างระบบในการทำงานอะไรก็ตามอะครับเราควรจะสร้างระบบที่แบบ once ที่เราแบบ จะเริ่มเรารู้เลยว่าแบบเราจะต้องไปที่ไหนก่อนยกตัวอย่างของแทนแล้วกันอย่างแทนอะ เวลาที่จะ hijack สมองตัวเองให้แบบ กลับมาทำกลับมาโฟกัสอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแทนจะเริ่มแบ่งงานย่อยๆก่อนอย่างเช่นสมมติแทนจะสร้างคลิปนึงใน TikTok อย่างเงี้ยแทนก็จะคิดว่าวันนี้เอาแค่ intro พอพอได้ intro ปุ๊บแทนก็มีไฟทำคลิปต่อเลยเป็นแบบนี้มาเสมอเลยก็เลยรู้สึกว่าเพราะฉะนั้นจุดที่แทนจะ hijack ก็คืออะไรทุกคนก็คือการสร้าง intro ขึ้นมาทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการสร้างระบบของพี่แอมจะเป็นยังไง พี่แอมเนี่ยแนะนำไว้คร่าวๆนะครับทุกคนว่า เราอะถ้าอยากเห็นผลลัพธ์ในการทำโซเชียลมีเดียจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะ อย่างน้อยๆอะต้องสร้างปริมาณก่อนคุณภาพ คือให้ระบบเนี่ยค่อยๆนำพาเราไปเอง Key Success Factor นะครับของ พี่แอมเนี่ยก็คือการสต็อกคลิปสัก สามสิบ ตัวนะครับ ใช้เวลาสัก สอง สัปดาห์นะทุกคน สอง สัปดาห์นี้เราก็อัดเราก็ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยสต็อกไว้เลยทั้งหมด สามสิบ ช่วงเวลา สามสิบ วันแรกก็อาจจะลงเป็นวันละคลิปอย่างนี้ก็ได้นะครับ เน้นไปที่ปริมาณไปก่อน ทีเนี้ยมันคือการสร้างระบบยังไง ก็คือเราพยายามที่จะทำคลิปทุกวันเพื่อที่ให้สมมติว่าเป็น TikTok เนาะเราต้องการให้ เอ ไอ อะจำเราได้แล้วก็ push เราขึ้นไป เพื่อที่จะให้ เอ ไอ อะครับจดจำเราว่าเฮ้ยเราเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่ทุกคนอ่ะจะเริ่มทำโซเชียลมีเดียครับแทนอยากให้ทุกคนอ่ะสต็อกคลิปไว้ก่อน once ที่เราจะทำคลิปอะครับเราก็ค่อยๆเอาสิ่งเหล่านี้กลับมาประกอบรวมร่างกันเป็นคลิปนะครับ key ที่ สอง ที่ได้จากพี่แอมนะครับในระบบของเราอ่ะเราก็ควรที่จะมีคอนเทนต์ที่ลงอย่างสม่ำเสมอ อย่างที่ท่านบอกไปข้อแรกเนาะว่า หนึ่ง เลยถ้าจะเริ่มเข้ามาปั้นช่องอ่ะควรที่จะมีคลิปสต็อกไว้ก่อนสัก สามสิบ คลิปเป็นอย่างน้อย Key Takeaway จาก พี่แอมที่แทนได้นะครับก็คือว่า YouTube TikTok ไอ จี เนี่ยเขาไม่แค่เขาไม่ได้แค่ต้องการแบบคอนเทนต์ที่ดีจากเรานึกออกไหมบางทีแบบตัดคลิปให้ตายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลงเดือนละครั้ง สอง ครั้งเงี้ย เอ ไอ ก็จำเราไม่ได้ มันก็ไม่นำส่ง การโพสต์การลงเนี่ยก็ควรจะลงในเวลาเดิมๆ นอกจากลงทุกวันแล้วต้องลงเวลาเดิมๆด้วย เพื่อที่จะให้เขาจำได้ว่า อ๋อ ช่องนี้คือจะลงเวลาประมาณนี้นะ เหมือนรายการรายการหนึ่งอะครับ แบบที่เราติดตามตอนเด็กๆว่า เออ เรารู้นะว่าช่องเก้าการ์ตูนอย่างเงี้ย มันจะมาตอนเก้าโมงหรือเปล่า หรือแปดโมงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบตื่นในวันเสาร์อาทิตย์ได้เลยในทันที เพราะว่าเรารู้ว่า อ๋อ เขาจะโพสต์คลิปวันนี้นะ เดี๋ยวเรารอติดตาม อันนี้ก็คือแบบนะครับ เป็นปัจจัยหนึ่ง โอเค ของพี่แอมก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับ อย่างแทนตอนที่ทำคลิปใหม่ๆก็ฟังพี่แอมเนี่ยแหละ โอเค มาถึงคนที่สามคนสุดท้ายนะครับ ก็คือพี่ฟ้าใสเนาะ พี่ฟ้าใสอะถ้าใครรู้จักอะก็คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการออกกำลังกายที่ดังมากๆนะครับ แบบตั้งแต่ช่วงแบบโอ้นานแล้วอะเป็น สิบ ปีได้แล้วอะ Key Takeaway ของเขาอะก็จะเป็นเรื่องของอ่า headline นะครับ หรือว่า intro หรือว่า hook ที่มันต้องคม รวมไปถึงแบบตัวหน้าปกตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องต้องน่าดึงดูดด้วย ทีนี้เราจะทำให้มันเกิดความ attractive หรือน่าดึงดูดยังไง เดี๋ยวเราลองมาฟังกันเนาะ พี่ฟ้าใสอะให้ key takeaway ข้อที่ หนึ่ง ไว้ว่าเราอะควรจะเขียน headline ไว้เยอะๆก่อน headline ก็คือตรง intro ที่แบบ สาม วิแรก ห้า วิแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เราจะดึงดูดให้คนที่เขาแบบผ่านเข้ามาเห็นคลิปเราอะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องหยุดฟัง ฉันต้อง save ฉันต้องกด ฉันต้องไลค์ต้องคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก่อน ให้เพื่อนๆนะครับคิด headline ไว้ก่อนนะครับ ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ หัวข้อ แล้วเราก็ค่อยๆเลือกมาทำทีละอันนะครับ ว่าหัวข้อไหนน่าสนใจน่าหัวข้อไหนไม่น่าสนใจก็ไม่ไม่คลิกอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ลบไปนะครับ แต่ว่าขอให้คิด headline เอาไว้ก่อนนะครับ พอวันที่เราแบบอุ๊ยมีสต็อกของ headline แล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะได้สต็อกของคลิปเอง ก็เป็นการ brainstorm ไปก่อนรอบหนึ่งว่าแบบอุ๊ยเรา dump ความคิดที่แบบเยอะๆๆๆๆของเราอะลงไปใน paper ก่อนนะครับ ข้อนี้มันไปต่อยอดข้อของพี่แอมเนาะว่าการจะทำคลิปอะ ที่ต้องสต็อกไว้อะมันควรจะไปในแนวทางไหนก็ได้ของพี่ฟ้าใสเนี่ยแหละมาช่วยเติมเต็มสองนะครับเทคนิคที่ได้จากพี่ฟ้าใสนะครับก็คือว่า เราควรทำปกออกเป็นสามแบบหลักๆนะครับปกแบบแรกนะครับที่พี่ฟ้าใสแนะนำก็คือ fear of missing out สร้างความแบบกลัวไม่ได้แบบว่าใช้ความรุนแรงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะคือ การทำปกแบบ FOMO fear of missing out เนี่ยคือให้รู้สึกว่าคนที่ เขาจะติดตามเราอะเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราเขาขาดเราไม่ได้ เขาขาดคอนเทนต์นี้ไม่ได้มันสำคัญกับเขาทำยังไงล่ะหนึ่งเลยก็คือว่าสมมุติว่าพี่ช่องพี่ฟ้าใสอะเขายกตัวอย่างเป็นการออกกำลังกายใช่ไหม ปกของพี่ฟ้าใสอะก็จะบอกกับเราว่า เรื่องที่มือใหม่หัดออกกำลังกายพลาด อย่างเงี้ย เราก็จะเราก็จะรู้สึกอะไรบางอย่างกับมันถูกไหมครับ มาดูข้อที่สองนะครับก็จะเป็นปกแนว know how นะครับปกแนว know how ก็ยกตัวอย่างเช่นเคล็ดลับการออกกำลังกายเคล็ดลับการสร้างตัวตนในสามสิบวันนะครับ อะไรประมาณนี้ก็คือทุกคนสามารถเอาไปตั้งตามได้เลยแล้วก็ปกแบบสุดท้ายนะครับที่พี่ฟ้าใสเขาแนะนำก็คือว่าเอ่อเป็นปกที่น่าสนใจอาจจะเป็นตัวสถานที่เองสมมุติว่าแทนรีวิวช่องที่เป็นแนว Travel ใช่ไหมครับแทนก็จะเลือกปกที่คิดว่าอุ๊ยอันเนี้ยน่ากดเข้าไปดู หมายถึงว่าอาจจะเป็นสถานที่ unseen แล้วก็ไม่ได้เห็นได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็น หัวข้อที่มันน่าสนใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเราก็เราก็ตามนั้นได้เลยไม่จำเป็นต้องมาใช้อ่าสองอันแรกนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็ขอสรุปเรื่องของพี่องุ่นพี่แอมแล้วก็พี่ฟ้าใสไว้ด้วย keyword ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่องุ่นเนี่ยอยากให้ทุกคนอ่ะ ไม่ต้องกลัวแล้วก็ทำใจดีๆทำใจร่มๆแล้วก็ ทำแบบจิตนิ่งๆอ่ะเราวางใจในแบบโชคชะตาของเราอ่ะว่าคลิปมันจะเดี๋ยวมันนำส่งไปหาคนที่ใช่เอง แล้วก็สำหรับพี่แอมนะครับก็ระบบต้องเป๊ะระบบต้องแน่นในระดับหนึ่งต้องมีสต็อกคลิปนะครับทุกคนอย่าลืมแล้วก็พี่ฟ้าใสนะครับกลยุทธ์ที่เราใช้ก็อย่าลืมว่าต้องเฉียบด้วยนะครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้ทุกคนขอบคุณมากๆครับ